สวัสดีตอน1 ทุ่ม คลิปฉุกละหุกครับคลิปใส่เบ็ด ตอน1 ทุ่ม ตอนนี้มารับ เพื่อนฮะ รอซื้อของอยู่ในบิ๊กซีสักครู่ครับ สวัสดีตอน2 ทุ่มครับ วันนี้มา ใส่เบ็ดในนาข้าวครับกับ ตีอาหารสัตว์ณแม่เล้งบางคล้าครับ เป็นครั้งแรกของเขากับการใส่เบ็ดในนาข้าว ปิดร้านแล้วมาใส่ครับ มืดหน่อย
ขากลับ
ดำมีด เอาฮะตัวแรก เอาเลือกเอาใช้ก่อน
ไซส์นี้
เขาดำมีด ลงไว้ลงไว้ก่อน ลงที่เดิม พอแล้วอุ้ย พอเลยตัวนี้ พี่บีถือ
ขอถือ
อุ้ยนั่นแม่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอ้าหัวหลุดเลย โคตรมินน่ะ
เกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้วพี่อุ๋ม เกือบอด แม่ชื้นเลยเดี๋ยวนี้
สบายสบาย
ชื้นเลยชื้นเลยตะวิงมา
จุ๋มสวิงมาใส่เลย
โอ้อยู่ครับ รอบดึก
ไหนเนาะ
เอาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย อู้
เกือบโล
ไปสวยเลย เดี๋ยวครับสวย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 
เกือบโลเกือบโล
มาแหวงมาแหวง <laughs> ชิดขวาไว้ทางซ้ายมีแหวง โอ้
อืม
โอ้
เกือบโลเกือบโล
โอ้
อ้าวหัวบอลลุ่ม
โอ้
อืม
อันนี้เทียบหน่อยเทียบหัวพี่อุ๋มหน่อย โอ้
โอ้
เกือบโลเกือบโล
แม่มาอีกแล้วเรา
จุ๋มเปิด
อะไรไม่ได้เอามา
เอาเหรอใส่ไปอังกฤษเบนนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยอยู่เปล่า เฮ้ย อ๋อสวย
เอาแล้ว
ได้อยู่เอาได้อยู่
อีกแล้ว
แต่เหยื่อมัน หลุด
เดี๋ยวมันปิ้นขึ้นมาหลุดก็ได้ช่างมัน
ห มาตัวนี้ละมั้งที่เห็นน่ะ
น่าจะใช่
น่าจะใช่
โอ้ยอมแล้วเนี่ย เราอมปล่อยขามันเนาะ เพราะฉะนั้นตายแน่เลย
ตายแน่นอนปล่อยเลย
เดี๋ยวจะไม่ตดเอาไปด้วย
ทุกวัน สวัสดียามเช้า ครับพี่น้องวันนี้ มีนัด ยามเบ็ดตอนเช้ากับ รองผอ.บีครับ นัดกันไว้ เมื่อคืนไปลงเบ็ดไว้ใส่เบ็ดไว้ครับทั้งในคลองและในนา ได้มา ในนาได้มา3ตัวครับในคลองได้มา3ตัว ก็เป็น6แต้มฮะเมื่อคืนนี้ แต่ว่าในนาผมกู้กลับมาหมดแล้วครับ เหลือแต่ในคลองอีกประมาณ15คันครับเช้านี้ก็เลย มีนัดกับรองผอ.บี แต่ไป กู้เบ็ดกันในคลอง ยามเช้าครับ ก็เดี๋ยวไปรอชมกันครับว่าจะได้กี่ตัว หรือจะไม่ได้เลย ครับ เดี๋ยวเจอกันครับ มีอาการบ้างไหม เอ๊ะคันนู้นเหมือนมีอาการเอ๊ะ
น้ำขึ้นมั้ง
น้ำขึ้นนะ
น้ำขึ้น
น้ำขึ้นเขียดจมน้ำหมดเลย แรกไม่มี คันสองไม่มี คันที่สาม เอาคันที่สามมีอาการครับคันที่สามอยู่ครับ อู้ ใหญ่อยู่ครับ ช่อนมาช่อน
อืม
ให้กูบีลงไปปลด
เฮ้ยโห
ช่อนครับ
ได้
อยู่ครับอยู่ครับ
ใหญ่ใหญ่เลย
อยู่ครับเช้านี้แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้โห
อ่า ใบนี้เกือบหลุดเหมือนกัน
โอ้ไซส์ใหญ่
อืม
แต้มแรกครับ มาแล้วครับ เรียบร้อยหนึ่งแต้ม ไปต่อครับ
ไม่รู้อยู่หรือเปล่านั่น
อยู่เปล่าก็อยู่ฮะ
โอเค
โอ้ ได้แต้มแล้วครับอุ๊ยอะไรวะช่อน
อืม
ช่อนช่อนช่อน โอ้ ไซส์เดียวกันเลย
สายเดียวกันข้อเดียวกัน
ไซส์เดียวกันเลยครับ อันที่สอง เช้านี้
คืนเบ็ด
เบ็ดด้วย <laughs>
โอ้ยเกือบหลุดเหมือนกันเกือบหลุด
ได้อยู่มั้งเดี๋ยวผมอ้าปากให้
ติดลิ้นนิดเดียวเองอ่ะ
โอเค
อยู่แถวนี้เองเนาะ ตอนนี้หมา
ต้องมาซ้ำ
ซ้ำ
อันนี้
เรือเหยื่ออยู่ เป็นอยู่ไหม
เป็นถ้าเป็นไว้ก่อนก็ได้ เป็นป่ะ
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
โอเค
หมดเนาะ
ถึงที่หมาย
รู้เรื่อง
คนอะไรจะมาทุกคลองเป็นไปไม่ได้
สวัสดี
มา คันแรกโอ้โห
สวัสดี
มีตัวเนี่ยตวัด ลงได้บอ ดึงเสื้อไว้ให้ โอเค <laughs> คือดี
คันหมาหน่อย
คันนี้
คันหมาก็เงียบ
เงียบครับ อันนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนเนาะ
ได้ไปแล้ว
คันนี้เมื่อคืนได้ไปแล้วตัวใหญ่อยู่ เหยื่อไส้เดือน มี2คัน โอ้เหมือนตวัดนะ
สวัสดี
เหมือนรอยดึง แต่ไม่ติด ลื่นนะ
เหมือนได้ภาพเบ็ดยุ่ง
สรุปผลงาน ของเมื่อคืนเมื่อเช้า ได้เป็น เกือบ10ตัวเหมือนกันนะ ตัวใหญ่ๆด้วย ตัวใหญ่ตัวใหญ่อันนี้ มันๆครับ ต้องได้ ก็ สรุปผลงานไปได้ทั้งหมดนะครับประมาณ มันรวมของเก่าด้วย2ตัวครับ เมื่อคืนผมได้ 6 9ตัวครับของเก่าของคืนก่อนอีก2ตัวเป็น11ตัว ทั้งในคลองและในนานะครับ ก็หมานอยู่ครับ ได้เยอะเลยทีนี้ผมรู้แล้ว ผมจะถงในคลองละ คลิปหน้าจะเป็นลงเบ็ดในคลองนะฮะ ผมจะไม่ลงในนาแล้ว เพราะว่า ในนาน้ำเริ่มแห้งครับ ช่วงนี้ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ